สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูรถไถฟอร์ดนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแต่ไกลนั่งรถเครื่องมาก็มาพอดีรถพี่เขาหยุดแล้วนะครับนี่เข้ามาดูใกล้ๆครับผานสามดูนะครับ ดอกยางหลังเบอร์เริ่มเลยครับล้อหลังตัวนี้เป็นตัวฟอร์ดนะครับ แต่ติดสติกเกอร์เป็นนิวฮอลแลนด์ครับ
อ๋อนี่แหละ
รุ่น หกหกศูนย์ศูนย์ ครับ แปดสิบห้า แรง สี่สูบ
เครื่อง
ครับเดี๋ยวมาดูการทำงานของรถไถนะครับ เหลือเก็บงานอีกนิดเดียวครับ ไม่เยอะน่าจะกลับละ เมื่อกี้ก็มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่ที่คนขับนะครับ มาจากอุทัยธานีครับ ก็มามีครอบครัวอยู่ที่บ้านกรวดครับ มาโชคดีจริงๆครับ ผมก็เลยคุยยาวเลยเมื่อกี้นะครับ นึกถึง ฟอร์ดนะครับ ก็เลยนึกถึงฟูจิแทรกเตอร์นะครับ ที่ลานสักอ่ะคุยกัน อ้าว รู้เรื่องนะครับ เนี่ยฟอร์ดใครที่ชื่นชอบฟอร์ดครับ วันนี้จัดให้เลยครับ ตัวนี้เจ้าฟอร์ดเพาเดียวครับ ตัว หกหกศูนย์ศูนย์ ครับ ตัวนี้ แปดสิบห้า แรง สี่สูบนะครับ ว่างเว้นจากการทำไร่อ้อยครับ ที่เขาบอกว่ามาเก็บงานเนี่ย เก็บงานแถวๆนี้ก็ไถไปเรื่อยครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฟังเสียงนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ